หนึ่งสองไป ได้ไหมอุ้ย
พี่จะสู้เพื่อหนูค่ะ
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าจะได้ไหม
สวดนะโมเลยลูก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กองเชียร์เรา
น้องไอซ์ฝากความหวังไว้ที่พี่ดาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัว
เฮ้ย เอาตัวนี้ตัวนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงกดเฮ้ย
เลี้ยงข้างบนน่ะ
ความหวังอยู่กับพี่ลุงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ลุงคีบ
อะไรนะ
เราต้อง
อ่าเป็นกำลังใจให้พี่ลุงเชียร์พี่ลุง
ดู อยากได้เพนกวิน
เชียร์พี่ลุงเลย
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
มาลุ้นกันค่ะทุกคนใครว่าได้กดหนึ่งใครว่าไม่ได้กดสองมาค่ะ จะได้ไหม
บอกแกค่ะถ้าเกิดไม่ได้หนูหนูไม่ยอมนะ
เออ สวดนะโมเลยลูก
นะโมตัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กองเชียร์เรา
พี่บาเท
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไอ
เฮ้ย โอ้โห
พี่ลุงไม่ทำแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอบนี้ขอ
ต่อต่อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไหว้ตู้คีบแล้วค่ะล่าสุดค่ะ เฮ้ยน้องไอ
โอ้ย ทำไมมือมันอ่อนจังวะ เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ
เกือบแล้ว
มามาอีกรอบหนึ่ง
ราคาสินค้านะคะ ตัวนี้กล่องสุ่มหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
อุ้ยหนึ่งพันเลยเหรอ
เออ นี่ไงราคาสินค้า
อุ้ย
หนึ่งพันห้า
ดาว อุ้ย มาน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้
พี่ลุงหนูว่าเอาตัวที่มันตั้งๆแบบนี้อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้มันดูง่ายอุ้ยเหลือตั้งสี่ร้อยกว่าบาท
ให้มันโดนคอแล้วก็โดนตูดก่อน
มา
ตัวนั้นอะเหมาะสุดเลย ตัวนั้นอะ
อ่ะ
ให้โดนคอก่อน
ให้โดนคอ
เอามาดูนะดูตัวนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย มามาแล้ว เฮ้ยตั้งแล้วอย่างนี้จะได้ไหม
อามาฮาซามาซาบูโตตากาวา
วันนี้เราจะได้ไหมมาลุ้นกันได้กดหนึ่งไม่ได้กดสอง
อุ้ย ดาวดาว
ไอ้
เอาตัวใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า
อุ้ยตัวนี้แบบนี่เลยอ่ะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันปล่อยเร็วเกินนะลุง
มันอ่อน
มันกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าตู้คีบเนี้ยต้องได้น้องไอซ์ต้องได้ตุ๊กตาวันนี้
อุ้ย ท่าได้พอดีเลยเนี่ย
สงกรานต์นี้สาน้ำทำไมก็สาใจมาดิคะ
เออเฮ้ย
เฮ้ยน้องไอซ์ได้แน่นอนตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้มาแล้ว
ดีใจไหมโชว์ตุ๊กตาหน่อยค่ะ
ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว
โชว์หน่อยค่ะ อันนี้ของพี่ดาวค่ะ
ของหนูค่ะ
ของพี่ดาวค่ะ
ของหนูค่ะ
แย่งกันเลย ตัวนี้เท่าไหร่
ราคาตัวที่เราได้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
ขาดทุนไปสองร้อยห้าสิบ
ผิดหวังไหม
หวังจะได้ตัวนี้มา
ต้องห้ามหายนะคะ เพราะว่าพี่ลุงตั้งใจคีบให้เลยนะคะ
ค่ะ หนูไม่ทำค่ะ
ต้องรักษาดีๆเท่าชีวิตเลยนะคะ อันนี้คือตัวแทนของพี่ลุงแล้วก็พี่ดาวนะ
ท่องนะโมตัสสะก็แล้ว
ท่องอิติปิโสนะโมตัสสะก็แล้ว
จะเก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้
เป็นที่อะไรคะ
ที่ระลึก
ที่อะไรนะ ตอนไหนอะ
เผื่อตอนคิดถึงพี่ดาวก็จะได้เกาะ
เอ้ย